ที่อ่านข่าวดูก็นัด ทางสภาคณะฉุกเฉินนัดด่วนเลือกนายกคนใหม่
อ๋อครับอืม
มีนัดประกาศหนังสือออกมา
10โมงวันศุกร์
อืม
แล้วใช่ไหมอาจารย์ก็
ใช่ครับออกมาแล้วครับ
อ๋อนัด เลือกนายกคนใหม่เลย
10 โมง
ครับ 10
ครับ
นะ
โมงวันศุกร์ครับ
10 โมงแล้วไปรู้นะตอน4
อืม
โมงหวยออกอีกทีโอ้โหได้
วาระพิเศษ
โอ้โห
2 วง
ครับ อ่าฮะโอ้สนุกสนุก
อันนี้ ครับอันนี้พอย้อนกลับมาดูแล้วกระทบอะไรไหมเนี่ย ก็ถ้าเป็น
อืม
พรรคเดิมพรรคแกนนำเดิมก็เป็นเนี่ยได้กลับมาใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันก็คงเดินต่อที่พี่ว่าเนี่ย
ครับ อืม
ดิจิตอลวอลเล็ตก็คงไม่แทงไป 100%
อ่าฮะ
ถ้าเกิดยังอยู่ในพรรคเพื่อไทยพูดง่าย
ครับ อืม
ๆแต่ถ้าไม่อยู่ในพรรคเพื่อไทยแล้วเป็นอย่างที่ หลายสำนักเขาก็วิเคราะห์กันนะ
อืม ครับ
สื่อหลายช่องเขาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะหรือว่า จะไปอยู่ทางสีน้ำเงิน
ครับ อืม
หรือไปอยู่ทาง สีมีสีอื่นอีกไหม
สีธงชาติสีธงชาติ
มีฮะมีอีก
เอามีสี
<laughs> สีธงชาติ
สีธงชาติ
ธงชาติอีกเหรอ
เออเออมี
อ๋อ
<laughs> สีธงชาติ
คงจะอยู่แค่สามกลุ่มเออ
อ่าฮะ
แต่ที่แน่ๆเนี่ย สีส้มคงยากเพราะไม่ได้แล้วใช่ไหมไม่หมดสิทธิ์ลุ้น
อ่า ครับ
สีส้มก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนตรุษจีนก็คือ
อืม
จะมีคนเอาส้มไปไหว้ ว่าจะไปเลือกคนนั้นไปเลือกคนนี้หรือเปล่า
อ่าฮะ
นะครับ
ครับ
ผมว่าลุ้นวันศุกร์ก่อน นะครับ
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราจะพูดกันก่อนก็คือว่า ถ้าไม่ใช่เนี่ยแล้วไม่ต่อเนื่องเนี่ย มันก็คงต้องหยุดไปหรือว่าผมก็ไม่ได้เดินต่อถ้าเกิดไม่ใช่
อืม ครับ
พรรคเพื่อไทยนะ
อืม
ซึ่งเป็นหน้าที่ของคนไปวิเคราะห์ทางการเมืองแต่ถ้าไม่ใช่นายกที่มาจากพรรคเพื่อไทยก็เกรงว่าน่าจะต้องทำใจว่า
อ่าฮะ
คงอาจจะไม่ได้เดินต่อ
อืม
แต่ว่าการไม่ได้เดินต่อมันก็ มุมมองของอีกฝั่งหนึ่งเขามองว่าเงินตั้งเตรียมไว้ตั้ง500,000 ล้านนี้ก็จะ ไปสามารถไปทำอย่างอื่นได้ดี
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปทำถนนหนทางทำทางด่วนไปลงทุนทำ อะไรต่างๆที่เขาวิเคราะห์กันอ่ะ
อืม อ่าฮะ
จริงๆก็มีทั้งข้อดีข้อเสียทั้งสองด้าน
อืมอืม
ต้องไปลุ้นเต็มๆหน้า นะครับมันไม่ได้แค่เรื่อง digital wallet ที่มันถ้าไม่ได้เดินต่อนี่มันก็มีอีกหลายเรื่องหลายโปรเจกต์นะ
ครับ
ผมไม่แน่ใจอย่างไรเดี๋ยวให้อาจารย์อารักษ์ลองขยายความไอ้มาตรการของรัฐที่ออกมาเกี่ยวเรื่องกระตุ้นตลาดทุนตลาดหุ้นเนี่ย
อืม อ๋อไอวายุพัก
มันจะหยุดไหม
ภาคหนึ่งเฟสสองเออ
อืม
นะไอโครงการซื้ออะไรกองทุน
ครับ
ESG แล้วจะ
อืมอืม
300,000 ได้ลดยังคงเดินอยู่ไหมนะ
ครับ